กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆริมป่าใหญ่ มีเด็กหญิงกำพร้าชื่อน้อย อาศัยอยู่กับแม่ยายแก่ๆ ในกระท่อมหลังเล็ก ชายขอบหมู่บ้าน เด็กหญิงน้อย มักถูกเด็กๆแกล้ง เพราะไม่มีพ่อแม่ แต่เธอมีเพื่อนเล่น คนพิเศษคือเจ้าป่า สุนัขป่าสีดำสนิทที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ทุกเย็นหลังยายหลับ น้อยจะแอบหนีออกจากกระท่อม ไปเล่นกับเจ้าป่าในป่าใหญ่ ทั้งคู่วิ่งเล่นกัน เล่นซ่อนหา และคุยกันราวกับเพื่อนสนิท คืนหนึ่ง ขณะที่น้อยกำลังเล่นกับเจ้าป่า เสียงหัวเราะแปลกๆดังมาจากป่า เสียงหัวเราะนั้นแหลมสูง น่าขนลุก น้อยรู้สึกกลัว รีบวิ่งกลับกระท่อม มุดเข้าผ้าห่มแล้วหลับตาปี แต่เสียงหัวเราะนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัว เช้าวันต่อมา ยายของน้อยป่วยหนัก น้อยรีบไปตามหมอในหมู่บ้าน หมอบอกว่ายายถูกของไม่ดีเข้าสิง ต้องหาหมอผีมาทำพิธีขับไล่ น้อยนึกถึงเสียงหัวเราะในป่าใหญ่ หวังว่าเจ้าป่าจะช่วยยายได้ เธอรีบวิ่งไปหาเจ้าป่า เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เจ้าป่าพาเธอไปยังต้นมะขามยักษ์กลางป่า บนต้นมะขามยักษ์นั้นมีนกฮูกสีดำตัวใหญ่เกาะอยู่ นกฮูกนั้นจ้องมองน้อยด้วยสายตาสีเลือด นั่นคือตัวที่หัวเราะเมื่อคืน เจ้าป่ากระซิบ มันคือปอบ ปีศาจร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าใหญ่ ปอบชอบดูดเลือดและกินวิญญาณคน มันคงเข้าสิงยายของแกแล้ว น้อยกลัวจนตัวสั่น แต่เธอไม่มีทางเลือกอื่น เธอตัดสินใจปีนขึ้นต้นมะขาม เผชิญหน้ากับปอบ เมื่อปอบเห็นน้อย ปอบก็หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง มันพุ่งเข้าใส่น้อย แต่น้อยหลบได้ทัน น้อยคว้ากิ่งไม้ฟาดใส่ปอบ ปอบกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด มันพยายามบินหนี แต่น้อยไม่ยอมปล่อย ในที่สุด ปอบก็บาดเจ็บสาหัส มันร่วงลงจากต้นมะขาม ตายคาที่วิญญาณร้ายของปอบก็ถูกปลดปล่อย ยายของน้อยหายป่วยเป็นปลิดทิ้ง หลังจากนั้นน้อยก็กลายเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ทุกคนยกย่องเธอที่เอาชนะปอบได้ หมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง และน้อยก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข กับยายและเจ้าป่าต่อไป เรื่องราวที่เล่ามา จบเพียงเท่านี้ ศักดิ์จัมโบ้ สวัสดีครับ